เผยลับพี่ฮวดไม่ใช่แค่ล่ามธรรมดา มือขวาสายอุ้มบุคคลสำคัญของผู้นำเขมรค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะได้ฟังคลิปเสียงที่หลุดออกมาแล้วนะคะ ระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยกับผู้นำสูงสุดตัวจริงของกัมพูชาก็คือสมเด็จฮุนเซนนะคะ น่าจะได้ฟังคลิปกันมาหมดแล้วนะ แต่ก็เชื่อค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะสะดุดกับชื่อของพี่ฮวดนะคะ ที่คอยเป็นล่ามแปลให้กับนายกอุ๊งอิ๊งกับคุณลุงชาวกัมพูชาของเขาโดยพี่ฮวดชื่อนี้เนี่ยไม่ได้โผล่มาในหน้าสื่อครั้งแรกนะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาเนี่ยมีบทบาทเป็นอย่างมากในหน้าสื่อประเทศไทยและกัมพูชามาตลอดหลายปีค่ะ แต่บางคนที่ไม่ได้ติดตามนะคะคุณผู้ชมข่าวสารการเมืองน่ะก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะขอหยิบยกการสรุปง่ายๆของเพจแฉชื่อดังอย่าง ซี เอส ไอ แอล เอ ค่ะ มาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับพี่ฮวดมากขึ้น และก็บอกเลยนะคะว่าพี่คนนี้เขาไม่ธรรมดานะคะ โดยมีรายละเอียดเนี่ยระบุข้อความบอกว่าให้มาทำความรู้จักพี่ฮวดหรือว่านายเคลียงฮวดนะคะ เป็นนายกเทศมนตรีเขตจรอยจองวา เป็นรองผู้ว่าราชการกรุงพนมเปญ แต่ตำแหน่งราชการเหล่านี้เป็นเพียงแค่ฉากหน้าเท่านั้น เพราะว่าพี่ฮวดไม่ใช่นักการเมืองธรรมดา เขาคือบุรุษในเงามืด ผู้ขับเคลื่อนนโยบายความมั่นคงระหว่างไทยและกัมพูชา และยังเป็นมือประสานผลประโยชน์ของฮุนเซนและทักษิณชินวัตรอีกด้วย โดยบทบาทลับที่ไม่มีในตำแหน่งราชการ คือในขณะที่คนทั่วไปมองว่าเขาเป็นเพียงล่ามหรือว่าข้าราชการระดับกลาง แต่ความจริงแล้วเขาคือมือขวาของฮุนเซน ผู้ที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุด โดยทำหน้าที่ หนึ่ง ประสานเงื่อนไขลับระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศ สอง เชื่อมโยงกลุ่มทุนและเครือข่ายอำนาจ สาม จัดการฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองที่ลี้ภัยอยู่ในประเทศไทยค่ะ โดยความสัมพันธ์ระดับลับกับทักษิณ พี่ฮวดเคยดูแลทักษิณขณะพำนักในกัมพูชา รวมไปถึงนักเคลื่อนไหวการเมืองไทยที่ลี้ภัย พร้อมกับประสานความมั่นคง และผลประโยชน์ทางธุรกิจข้ามพรมแดน คำถามที่ยังไม่มีคำตอบคือ หลายเหตุการณ์ในไทยมีชื่อพี่ฮวดปรากฏในเงามืดโดยหนึ่งเลยค่ะ ลิมคิมยานะคะ ที่เป็นอดีตสสฝ่ายค้าน ถูกลอบคิวกลางเมือง มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา โดยรายงานจาก Human Rights Watch นะคะ และก็ เอ พี ในปี สองพัน ยี่สิบสี่ ระบุบอกว่าไทยส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชากลับประเทศอย่างผิดกฎหมาย ในคลิปเสียงลับมีชื่อของเคลียงฮวดนะคะปรากฏในฐานะผู้สั่งการกวาดล้างฝ่ายตรงข้าม แต่ทั้งเขาและก็รัฐบาลพนมเปญปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ คำถามสุดท้ายที่ไม่ควรละเลยนะคะก็คือ อุ๊งอิ๊งรู้ไหมว่าเธอกำลังจับมือกับใคร ชายที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังการอุ้มหาย ชายที่สั่งเก็บศัตรูทางการเมืองให้ฮุนเซน ชายที่โลกไม่รู้จักชื่อ แต่คนตุยหลายคนรู้ดีว่าเขาคือใคร เรียกได้ว่าประวัติไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับพี่ฮวดของสุดยอดผู้นำเขมร พูดแล้วก็สยองนะคะ ขอไม่พูดมากกว่านี้ดีกว่าค่ะ